สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อเรื่องพหุนามเหมือนเดิมเนาะยังไม่จบนะคะ อ่าพหุนามเนี่ยมันก็จะมีเริ่มอันนี้คือข้อมูลเก่านะคะลูกเริ่มตั้งแต่นิพจน์นิพจน์มีสองประเภทเลขคณิตพีชคณิตนะคะเลขคณิตนี่ก็เป็นเอกนามทั้งหมดแต่พีชคณิตเนี่ยจะเป็นแค่บางนิพจน์เท่านั้นที่เป็นเอกนามนะคะเพราะเอกนามก็คือตัวเลขเฉยๆหรือว่าตัวเลขที่คูณอยู่กับตัวแปรที่มีดีกรีเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะ สัมประสิทธิ์ของเอกนามคือตัวเลขนั่นเองนะคะเอกนามคล้ายกันก็คือเอกนามที่มีชุดตัวแปรเหมือนกันเน้นย้ำว่าเหมือนกันถึงจะคล้ายกันนะคะและเราก็จะบวกลบเอกนามได้เฉพาะเอกนามที่คล้ายกันเท่านั้นนะคะถ้าเอกนามที่ไม่คล้ายกันเราไม่สามารถบวกลบกันได้นะคะ ต่อมาพหุนามค่ะพหุนามคือการบวกกันของเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไปแต่เราก็จะนับรวมไปถึงการลบด้วยนะคะเพราะไอ้เครื่องหมายลบก็คือลดรูปมาจากเครื่องหมายบวกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะจำไปว่าเป็นการบวกลบกันของเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไปเราจะเรียกเขาว่าพหุนามนะคะการบวกและการลบกันของพหุนามก็มีวิธีการง่ายๆก็คือในพหุนามโดยมากเนี่ยเขาจะใส่วงเล็บไว้เราก็ถอดวงเล็บออกนะคะรวมเป็นพหุนามเดียวกันซะนะคะในการถอดวงเล็บนั้นนั่นก็ต้องจำไว้ว่าถ้าหน้าวงเล็บมีเครื่องหมายลบนะคะให้เปลี่ยนเครื่องหมายลบนั้น ถ้าหน้าวงเล็บมีเครื่องหมายลบต้องเปลี่ยนเครื่องหมายของเอกนามทุกเอกนามในวงเล็บนั้นหรือในพหุนามนั้นเป็นเครื่องหมายตรงข้ามก่อนแล้วถึงจะถอดวงเล็บออกได้นะคะจากนั้นก็เมื่อไม่มีวงเล็บแล้วมันก็จะกลายเป็นเอกนามเดียวกันก็คือการบวกลบเอกนามทั่วไปนั่นเองนะคะ ต่อมาการคูณพหุนามค่ะลูกการคูณพหุนามมีอยู่สามอย่างด้วยกันเอกนามคูณเอกนามเอกนามคูณกับพหุนามและพหุนามคูณกับพหุนามซึ่งมีวิธีการหาคำตอบที่เหมือนกันนะคะก็คือเราสามารถจับแค่สัมประสิทธิ์คูณกันหรือเอาตัวเลขคูณได้แค่ตัวเลขเท่านั้นแล้วก็ตัวแปรที่เหมือนกันก็สามารถนำมาคูณกันได้ก็คือ x คูณได้กับ x y ก็คูณได้แค่ y ถ้าเป็นตัวแปรที่ไม่เหมือนกันก็ไม่สามารถจะนำมาคูณกันได้ซึ่งการคูณกันของตัวแปรก็คือให้ให้เรานำเลขชี้กำลังของเขามาบวกกันนั่นเองนะคะต่อมาวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้ค่ะการหารพหุนาม นะคะการหารพหุนามก็มีลักษณะเหมือนกับการคูณพหุนามค่ะใกล้เคียงกันเลยนะคะไม่เหมือนทั้งหมดแต่ว่าใกล้เคียงกันนะคะก็คือเราจะจับสัมประสิทธิ์หารกันได้แค่นั้นตัวเลขหารได้แค่ตัวเลขนะคะจากนั้น จับตัวแปรที่เหมือนกันหารกันนะคะการหารกันของตัวแปรก็คือนำเลขที่กำลังมาลบกันนั่นเองนะคะลูก เราในในมนี้นะคะในช่วงเวลามสองนี้เราจะเรียนแค่เอกนามหารเอกนามกับพหุนามหารด้วยเอกนามแค่นั้นนะคะส่วนพหุนามหารด้วยพหุนามมีไหมมีค่ะแต่เราจะไปเรียนตอนมสามในวิชาเพิ่มเติมเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเรียนแค่สองเรื่องนะคะมาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้นักเรียนสังเกตค่ะลูกอันนี้ข้างบนคือลบ สิบ x ไอ้ลบ สิบ x เนี่ยคือหนึ่งเอกนามข้างล่างเลขห้า ห้าก็เป็นเอกนามอันนี้คือเอกนามหารด้วยเอกนามวิธีการหารเขาก็บอกแล้วว่าเราจับตัวเลขหรือสัมประสิทธิ์ของเขาหารกันได้แค่นั้นครูก็เริ่มก่อนเลย เอาห้าหารลบสิบมันหารได้ถูกต้องไหมคะตัดเลยค่ะห้า หนึ่ง ห้า ห้าหารลบสิบก็ได้ลบสองถูกต้องไหมคะบวกหารลบเป็นลบนะก็เป็นลบสองใส่ไว้จากนั้น x ค่ะ x ไม่มีตัวหารค่ะลูกข้างล่างก็ไม่มีไม่มีตัวแปรไหนเหมือนเขาเลยเราก็ดึงเขาไว้แค่นี้ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าลบ สอง x นะคะเสร็จแล้วอ่าเสร็จแล้วนะข้อนี้ตอบลบ สอง x ต่อมาข้อที่สองค่ะข้อที่สองเหมือนกันค่ะลูกเดี๋ยวครูจะเขียนแยกให้เห็นชัดเจนเนาะข้อที่สองก็จะกลายเป็น อ่าขออนุญาตใส่เป็นสีดำดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะคะ เอาตัวเลขก่อนลบยี่สิบเจ็ดส่วนลบสามนะคะ x ล่ะอ่ามา x ค่ะ x นั้นมีตัวบนแล้วก็มีทั้งข้างบนทางล่างเขาบอกว่าให้นำมาหารกันก็คือเอามาลบกันไอ้เครื่องหมายขีดยาวๆเนี่ยเหมือนขีดของเศษส่วนเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเครื่องหมายหารนะคะลูกเขาคือเครื่องหมายหารนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเขาก็คือหารกัน x กำลังสองหาร x กำลังหนึ่งก็เป็น x กำลังสองลบหนึ่งค่ะกำลังตัวบนลบกำลังตัวล่างนะคะ y ล่ะ y ค่ะข้างบนห้าค่ะข้างล่างสองค่ะเอามาลบกันค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ ลบหารลบเป็นบวกขออนุญาตตัดค่ะ อ่าตัดค่ะ ก็จะกลายเป็นสาม หนึ่ง สาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะแล้วลบหารลบเป็นบวกนะคะก็จะกลายเป็นเก้านะคะ x กำลังสองลบหนึ่งก็คือ x กำลังหนึ่งนั่นเองไม่เขียนหนึ่งก็ได้นะคะ y กำลังห้าลบสองก็คือ y กำลังสามค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเก้า x กำลังอ่ะขอโทษค่ะ x y กำลังสามโอเคเสร็จ นะคะข้อนี้ก็เสร็จแล้วไปดูข้อถัดไปค่ะ ข้อที่สามค่ะลูกข้อที่สามนี้ก็ยังเป็นเอกนามหารกับเอกนามนะคะข้างบนนี้เอกนามข้างล่างก็เอกนามนะคะเอกนามหารเอกนามเดี๋ยวครูจะแยกให้ดูอีกสักหนึ่งข้อนะคะต่อไปเราไม่แยกก็ได้ถ้าเราเก่งแล้วรู้วิธีการรู้ดูวิธีการคิดแล้วนะคะ ก็จะเป็นลบยี่สิบเจ็ด หารด้วย ลบหกอันนี้คือตัวเลขเท่านั้นนะคะตัวเลขหารได้แค่ตัวเลขนะคะจากนั้น x ล่ะ x ข้างบนเจ็ดข้างล่างล่ะข้างล่างสี่ค่ะจากนั้น y ล่ะ y ข้างบนมีสองค่ะข้างล่างมีไหมไม่มีค่ะเมื่อไม่มีเราก็ไม่ต้องลบถูกต้องไหมคะเท่ากับ หกกับยี่สิบเจ็ดอ่าขอตัดเขาหารกันไม่ได้ค่ะลูกแต่เขาสามารถตัดทอนเป็นอย่างต่ำได้ครูจะเอาแม่สามไปตัดสาม สอง หก สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดลบหารลบเป็นบวกค่ะเพราะฉะนั้นได้เก้าส่วนสอง x กำลังเจ็ดลบสี่เหลือสามแล้ว y ไม่มีตัวลบก็เป็นสองค่ะอันนี้ก็ได้แล้วหรือเขียนใหม่อีกแบบหนึ่งก็ได้กลายเป็น เก้า x กำลังสาม y กำลังสองแล้วทั้งหมดส่วนสองแบบนี้ก็ได้ ถูกทั้งสองอัน นะคะเวลาตอบนั่นเองก็เลือกมาตอบสักหนึ่งอย่างนะคะอันไหนก็ได้นะคะ เพราะว่ามีค่าเท่ากันนะคะ โอเคมาดูข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ เจ็ดส่วนสองอ่าว่าจะไม่แยกให้แล้วแยกให้สักหน่อยก็ได้นะคะ x ค่ะ x กำลังสี่ ข้างบนสี่ข้างล่างหนึ่งค่ะ y ล่ะ y ข้างบนหกข้างล่างสองค่ะหกลบสองเท่ากับครูคะข้อนี้ตัดไหมไม่ตัดค่ะลูกมันตัดไม่ได้นะคะหารก็ไม่ได้แล้วก็ตัดเป็นอย่างต่ำไม่ได้เมื่อตัดไม่ได้หารไม่ได้ก็คาไว้แบบนี้เลยค่ะเจ็ดส่วนสองค่ะ x จะเป็นกำลังสามและ y กำลังสี่ค่ะก็ตอบเท่านี้เลยก็ได้นะคะหรือจะเขียนใหม่อีกแบบนึงกลายเป็น เจ็ด x กำลังสาม y กำลังสี่ทั้งหมดส่วนสองแบบนี้ก็ได้นะคะเวลาตอบก็เลือกมาตอบสักแบบนึงแบบนี้นะคะอะไรก็ได้เพราะว่ามันมีค่าเท่ากันนะคะ ผ่านไปนะคะสี่ข้อแล้วนะคะไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะต่อมาไปดูข้อที่ห้าค่ะอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เป็นเอกนามหารกับเอกนามนะคะไปดูข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าจะเป็นพหุนามหารด้วยเอกนามนะคะนักเรียนดูพหุนามลูกข้างบนนี่เห็นไหมคะ มีพหุนามนี้มีสองเอกนามเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือพหุนามนะคะพหุนามหารด้วยเอกนามวิธีการหารทำยังไงเราจะแยกก่อนค่ะดูวิธีการแยกนะคะ ลบยี่สิบ x กำลังสอง y กำลังสามหารด้วยลบห้านี่คือหนึ่งคู่ค่ะ บวกด้วยสี่สิบห้าหารด้วยลบห้าอันนี้อีกหนึ่งคู่ค่ะลูกเราจะแยกแบบนี้นะคะเหมือนกับการคูณเลยค่ะการคูณพหุเอกนามหน้าสุดก็ต้องคูณทุกตัวในเอกนามนะทุกเอกนามในพหุนามข้างหลังถูกไหมคะอันนี้ก็เช่นกันตัวหารพระเอกนามที่ทำหน้าที่หารก็ต้องหารทุกเอกนามข้างบนเช่นกัน นะคะหารทุกเอกนามนั้นไอ้ตัวหารคือตัวเดียวกันเห็นไหมคะลูกตัวหารเนี่ย เห็นไหมตัวเดียวกันนะนี่ตัวเดียวกันนะคะ เครื่องหมายบวกตรงนี้ครูเอามาจากไหนครูเอามาจากตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ เมื่อครูเอาบวกมาแล้วสี่สิบห้าตรงนี้ก็ไม่ต้องมีเครื่องหมายบวกแล้วถูกไหมคะครูเอาครูไว้ตรงนี้แล้วนะอ่ะต่อมาค่ะเราก็จะมาหารทีละเอกนาม เท่ากับ เริ่มจากตรงนี้อันนี้ไม่แยกให้ดูแล้วนะคะตัดเลยนะคะลูกตัดเลยขอตัดเลย ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบอ่ะตัดให้ครบนะคะห้า สี่ ยี่สิบโอเคค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลืออะไรตรงนี้จะเหลือลบหารลบเป็นบวกก็จะเหลือแค่สี่ถูกต้องไหมคะหนึ่งข้างล่างไม่ต้องเขียนนะคะ x ค่ะข้างล่างข้างบนมีสองข้างล่างมีไหมไม่มีก็เอา x กำลังสองมาใส่ y ค่ะข้างบนมีสามข้างล่างมีไหมข้างล่างก็ไม่มีค่ะก็เป็น y กำลังสามเหมือนเดิม จากนั้นค่ะครูจะดึงอ่าครูจะดึงเครื่องหมายบวกลงมานี่ครูดึงลงมานะครูดึงเครื่องหมายบวกลงมานะคะจากนั้นครูถึงจะทำอันถัดไปนะคะ อันถัดไปตัวนี้ไม่มีเครื่องหมายบวกแล้วนะคะเพราะครูดึงลงมาแล้วนะสี่สิบห้าหารลบห้าเดี๋ยวตัดเลยขอตัดด้วยสีเขียวตรงนี้นะคะ หนึ่งค่ะอันนี้เก้าค่ะถูกต้องไหมคะครูเอาไม้ห้าตัดนะคะจากนั้นอย่าลืมว่าเขาติดอะไรลูกติดลบก็จะกลายเป็นลบเก้าสีเขียวตรงนี้นะคะอันนี้จะเหลือแค่สีเขียวนะนักเรียนต้องดูให้ดีนะคะลูกพอบวกอันนี้คุณดึงมานี่แล้วนะ มันจะยังไม่ชนตรงนี้เดี๋ยวจะให้มาชนข้างล่างนี่นะคะเท่ากับ สี่ x กำลังสอง y กำลังสามตัวเดิมบวกชนลบตรงนี้เปลี่ยนเป็นลบค่ะลบเก้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกลายเป็นตอบ สี่ x กำลังสอง y กำลังสามลบเก้าค่ะ เสร็จแล้วในข้อที่ห้าผ่านไปในข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกนะคะลูกข้อที่หกอันนี้ก็เป็นพหุนามหารด้วยเอกนามพหุนามด้านบนนี้นะคะมีแค่สองเอกนามเท่านั้นเราก็จะกระจายเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะเริ่มเลยเริ่มเป็นลบ x กำลังสี่ y กำลังสามหารด้วยลบสาม x y นะคะบวกด้วยสิบสอง x กำลังสอง y หารด้วยลบสาม x y นะคะโอเค คงไม่ลืมเนาะว่าครูเอาบวกตรงนี้มานะคะบวกนี่เอาไว้นี่นะคะนี่นี่เอาไว้นี่นะคะโอเคนะ จากนั้นเดี๋ยวครูจะเริ่มตัดค่ะครูจะเริ่มตัด ข้างบนนี้นักเรียนสังเกตว่าเขามีนะคะมีตัวเลขซ่อนเลขหนึ่งซ่อนอยู่ถูกไหมลูกมันก็หารไม่ได้สามจะหารหนึ่งได้อย่างไรถูกต้องไหมคะดังนั้นเมื่อหารไม่ได้เราก็ไม่หารค่ะ ลบหารลบเป็นบวกก็คือบวกหนึ่งส่วนสามถูกต้องไหมคะ x ค่ะข้างบนสี่ข้างล่างหนึ่ง สี่ลบหนึ่งเหลือสามค่ะ y ค่ะข้างบนสามข้างล่างหนึ่ง สามลบหนึ่งเหลือสองค่ะแล้วครูก็ดึงเครื่องหมายบวกลงมา ครูดึงเขาลงมานะนี่นี่นี่ครูดึงเขาลงมานะ และที่นี่จะเหลืออะไรเหลือเป็นสีเขียวนี่ค่ะ เหลือแค่ในกรอบสีเขียวนะคะเหลือแค่ในกรอบสีเขียวตรงนี้ขออนุญาตตัดเลยมันตัดได้เห็นไหมลูก อ่าอันนี้หนึ่งค่ะสามหนึ่งสาม สามสี่สิบสองอย่าลืมว่าเขาติดลบค่ะก็เอาลบมาด้วยลบสี่ละ x ล่ะ x ข้างบนสองข้างล่างหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งค่ะ y ล่ะ y ข้างบนหนึ่งข้างล่างหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ค่ะเรียบร้อยตอบค่ะ ยังไม่ตอบยังไม่ตอบขอโทษทีนี่มาสรุปเพื่อตอบกูพูดผิดนะคะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม x กำลังสาม y กำลังสองบวกชนลบเป็นลบค่ะ สี่ x กำลังหนึ่งแล้วก็ไม่นิยมเขียนหนึ่ง y กำลังศูนย์ก็ไม่ต้องใส่เลยนะคะเพราะไอ้ y กำลังศูนย์เนี่ยเขาก็คือเลขหนึ่งนั่นเองอะไรก็ตามยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะฉะนั้นหนึ่งคูณอะไรก็ได้ไอ้ตัวนั้นแหละสี่ลบ สี่ x คูณหนึ่งก็ได้ลบ สี่ x ดังนั้นเราก็ไม่ต้องเอาหนึ่งมาคูณอีกแล้วนะคะตอบเท่านี้เลยหรือเราจะเขียนใหม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ x กำลังสาม y กำลังสองส่วนสามลบ สี่ x แบบนี้ก็ได้นะคะถูกทั้งคู่เพราะมีค่าเท่ากัน นะคะผ่านไปข้อที่เจ็ดค่ะ อ่าข้อที่เจ็ดนะคะข้อที่เจ็ดมาดูข้อที่เจ็ดอันนี้ก็เป็นพหุนามหารด้วยเอกนามเหมือนกันข้างบนมีทั้งหมดสามเอกนามนะคะเห็นไหมนะคะเราก็กระจายเหมือนเมื่อกี้เลยเขาจะมีอีกกี่เอกนามก็ได้เหมือนกันหมดเดี๋ยวเราจะกระจายเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะเริ่มเลยลบ สี่ x กำลังเจ็ด y กำลังสองหารด้วยลบ สี่ x y กำลังสองนะคะ อ๋อขอโทษค่ะอันนี้กำลังสี่นะครูเขียนผิดโอเคค่ะบวกด้วย สิบสอง x กำลังสี่ y กำลังสามหารด้วย ลบ สี่ x y กำลังสองแล้วก็ลบด้วย แปด x y กำลังสอง หารด้วยลบ สี่ x y กำลังสอง เรียบร้อยนะคะกระจายเสร็จแล้วจากนั้นค่ะเราจะมาดูซิมันตัดได้บ้างไหม นะคะตัดได้ค่ะลูกเห็นไหมนี่ลบหารลบเป็นบวกสี่ตัดสี่ค่ะนั้นเหลืออะไร อ่าเหลือเท่านี้ค่ะ อันนี้ไม่ใส่หนึ่งได้ไหมอ่าลองใส่ไว้ก่อนก็ได้ค่ะลองใส่ไว้ก่อนเนาะเพื่อกันเหนียวใส่ไว้ก่อนสี่หารสี่ก็ได้หนึ่งนะคะ x ค่ะข้างบนเจ็ดข้างล่างหนึ่ง เจ็ดลบหนึ่งเหลือหกค่ะ y ค่ะข้างบนสี่ข้างล่างสอง สี่ลบสองเหลือสองค่ะจากนั้นครูจะดึงเครื่องหมายบวกลงมา อ่าครูจะดึงเครื่องหมายบวกเขาลงมานะนักเรียนสังเกตตามครูนะคะจะได้ไม่งงนะ จากนั้นเหลืออะไร มันจะเหลือในกรอบสีเขียวนี่ค่ะ ไม่มีเครื่องหมายบวกแล้วนะคะ มีแค่ตรงนี้นะคะ ในกรอบสีเขียวครูตัดเลย สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสอง ค่ะ แต่อย่าลืมเขาติดลบค่ะ ก็กลายเป็นลบค่ะ สาม x ล่ะ x ข้างบน สี่ ข้างล่าง หนึ่ง ค่ะ สี่ลบหนึ่งเหลือ สาม y ล่ะ y ข้างบน สาม ข้างล่าง สอง สามลบสองเหลือ หนึ่ง ค่ะ โอเค จากนั้นครูก็จะดึงเครื่องหมายลบลงมา นี่เครื่องหมายตรงกลางเนี่ย เอาดึงลงมาก่อนนะคะ เพื่อความไม่งงของเรา จากนั้นจะเหลืออะไรถ้าเราดึงลงมาแล้ว มันก็จะเหลือในกรอบสีฟ้านี่ค่ะ นี่ในกรอบสีฟ้านี่นะคะ สี่ค่ะ ตัดเลย สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด ค่ะ เพราะฉะนั้นแต่อย่าลืมว่าเขาติดลบอยู่นะ เอาลบมาด้วยจ้ะ ลบสองค่ะ x ค่ะ บนหนึ่งล่างหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ค่ะ y ค่ะ บนสองล่างสอง สองลบสองเป็นศูนย์ค่ะ โอเค มาสรุปเตรียมตอบค่ะ เท่ากับ หนึ่งเราไม่ต้องเขียนก็ได้ ก็จะเหลือเพียงแค่ x กำลังหก y กำลังสอง บวกชนลบเปลี่ยนเป็นลบค่ะ สาม x กำลังสาม แล้วก็ y กำลังหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ลบชนลบเป็นบวกค่ะ บวกด้วยสองค่ะ x ศูนย์ก็คือหนึ่ง y ศูนย์ก็คือหนึ่งก็ไม่ต้องใส่ลงมานะคะ เสร็จเท่านี้เราก็จะตอบ x กำลังหก y กำลังสอง ลบ สาม x กำลังสาม y แล้วก็บวกด้วยสองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่แปด ข้อสุดท้ายของเรานะคะ ข้อที่แปด เหมือนเดิมเมื่อกี้ค่ะ เป็นพหุนามหารด้วยเอกนาม ซึ่งเดี๋ยวเราจะกระจายลงไปเลยนะคะ เขาจะมีอีกเอกนามก็ไม่เป็นไรนะคะ ลูกกระจายเลย ลบสิบสอง x กำลังห้า y กำลังสาม หารด้วยลบสาม x y ลบด้วยสิบ x กำลังสาม y กำลังสอง หารด้วยลบสาม x y บวกด้วยสาม x y หารด้วยลบสาม x y โอเคค่ะ เท่ากับ เราจะเริ่มตัดค่ะ ตัดได้นี่ สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง ลบหารลบเป็นบวกนะคะ ดังนั้นตรงนี้เหลือสี่ค่ะ x ล่ะ x ข้างบนห้า y หนึ่ง ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ค่ะ y ล่ะ y ข้างบนสาม ข้างล่างหนึ่ง สามลบหนึ่งเหลือสองค่ะ เดี๋ยวครูจะดึงเครื่องหมายลบลงมา อ่าครูจะดึงเครื่องหมายลบลงมาตรงนี้นะคะลงมาตรงนี้เอาลงมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นที่เหลือเหลืออะไรเหลือในกรอบสีเขียวค่ะ เหลือในกรอบสีเขียวพยายามตีกรอบให้นักเรียนเห็นนะคะว่าเราทำตรงไหนนะคะไม่รวมสีแดงนะแดงครูดึงออกมานี่แล้วนะคะสามหารสิบไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถตัดทอนไปอย่างต่ำได้ด้วยเมื่อมันไม่สามารถทำอะไรได้เราก็คาไว้แบบนั้นเลยแต่อย่าลืมว่าเขาติดลบนะคะลบมาด้วยลบด้วยสิบส่วนสามค่ะ x ล่ะ x ข้างบนสามข้างล่างหนึ่ง สามลบหนึ่งเหลือสองค่ะ y ค่ะข้างบนหนึ่งข้างล่างสอง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งค่ะจากนั้นจะครูจะดึงบวกลงมา บวกตรงนี้นะคะตรงกลางนี่นะคะดึงลงมาค่ะ อ่าดึงไว้ตรงนี้จากนั้นจะเหลืออะไรจะเหลือในกรอบสีน้ำเงินค่ะ นี่เหลือในกรอบสีน้ำเงินนี่นะคะ ตัดเลยค่ะหนึ่งอันนี้ก็หนึ่งค่ะ อย่าลืมว่าเขาติดลบใส่ลบด้วยสามหารสามก็ได้หนึ่งค่ะ x ล่ะ ข้างบนหนึ่งข้างล่างหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ค่ะ y ล่ะข้างบนหนึ่งข้างล่างหนึ่ง y ลบหนึ่งก็เป็นศูนย์ค่ะโอเคมาสรุปเตรียมตอบค่ะ เท่ากับ สี่ x กำลังสี่ y กำลังสองค่ะลบชนลบเป็นบวกค่ะสิบส่วนสาม x กำลังสอง y กำลังหนึ่งไม่ต้องเขียนหนึ่งก็ได้นะคะ บวกชนลบเป็นลบค่ะหนึ่ง x ศูนย์ y ศูนย์ต่างก็เป็นหนึ่งเราก็ไม่ต้องเขียนลงไปนะคะเพราะว่าหนึ่งคูณลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งเหมือนเดิม นั้นก็ตอบเท่านี้ข้อนี้ก็คือ สี่ x กำลังสี่ y กำลังสองบวกสิบส่วนสาม x กำลังสอง y ลบหนึ่งโอเคนะคะหมดและแปดข้อของเรานะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ศึกษานะคะข้อไหนไม่เข้าใจก็กลับไปดูทบทวนอีกสักหนึ่งรอบนะคะลูกและที่สำคัญวันนี้ต้องส่งงานครูก่อนสี่ทุ่มนะจ๊ะก่อนสี่ทุ่มนะคะโอเคค่ะถ้านักเรียน เข้าใจแล้ววันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ